มีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันนะ
เยอะนกเพิ่งเข้าค่ะ
ตอนนี้ค่ะ หนูเพิ่งเข้านะ
ใช่ใช่หงส์หยกหน้าร้านยังขายตัวละ100อยู่
ตัวละ100 นะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มีให้เลือก2กรง
ใช่ค่ะชุดนี้800
ชุดละ800นะคะนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลือกสีได้เลยนะอันนี้ก็คือ800ทั้งหมดนะในนี้อ๋อ
ใช่
sun กับ green cheek เล็กค่ะนี้
ใช่ใช่
ค่ะอ๋อดูดิดูค่ะ
น่ารัก เชื่องค่ะเชื่องกับทุกคนตัวนี้พูดได้เมื่อวานจะได้ยินอยู่เรียกแม่แม่จ๋าแม่ครับ
นะ อ้วนเนาะ
สำหรับลูกค้าที่แบบว่าไม่มีเวลาป้อน
รับไซส์นี้ไปเลย
ใส่นี้ไปเลยเชื่องค่าส่งที่ร้านทรายจะคิดตามความเป็นจริงแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย
เชื่อง ค่ะ ค่ะ อ๋อมีเก็บเงินปลายทางด้วย
มีค่ะ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะคลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านทรายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปคอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ อันนี้
cockatiel ไซส์หัดกินค่ะ
ค่ะ cockatiel สายหัดกินนะคะราคาประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ถ้า cockatiel
ชุดนี้800
ชุดละ800นะคะนี้ค่ะเลือกสีได้เลยนะอันนี้ก็คือ800ทั้งหมดนะในนี้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะ ก็มีมาให้เลือกกันเยอะเหมือนกันนะวันนี้
เยอะเยอะ
ค่ะ
เริ่มมีเข้ามาแล้วค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าก็บางช่วงก็จะขาดไปเหมือนกันนะตอนนี้เริ่มมี
ใช่ ไซส์เนี้ยไซส์นี้จะป้อนอีกไม่เท่าไหร่ก็กินเองได้แล้ว
ค่ะ อันนี้ก็800นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถัดมาตรงนี้ก็เป็นฟอร์พัททั้งหมดเลยนะคะนี้ ราคายังไงกันบ้างคะถ้า
ราคา
ในกระบะนี้
ราคาเริ่มต้นที่400สีพื้น
ค่ะสีพื้น
ขยับขยับไปตามสีค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้ราคาค่อนข้างขยับขึ้นนิดนึงทุกสายพันธุ์ค่ะพี่แต่ว่าขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
มีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันนะตอนนี้ค่ะ
เยอะนกเพิ่งเข้าค่ะ
หนูเพิ่งเข้านะ
ใช่ใช่
ค่ะอันนี้ก็เขาก็อยู่ที่สีด้วยเหมือนกัน
ได้ใช่ช้อนยืนฟังคือตัวเมียเขาตายไงคะนี่ตัวผู้
อ๋อโอ้ยดูดิดูดิขึ้นเลย
อ่า น่ารัก
อ๋อคู่ไม่อยู่แล้ว
มาเลยมา ใช่ค่ะ
ค่ะ
มานะน่ารัก
อ๋อดูดิดูค่ะ
เชื่องค่ะเชื่องกับทุกคน
อ๋อ อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้เหรอนี่ประมาณ7-8 เดือนค่ะพี่
อ๋อ 7-8 เดือนค่ะ
ใช่
เชื่องนะดูจับได้ดูดิ
เชื่องเชื่อง
อ๋อ ราคาประมาณเท่าไหร่คะนี้
ตัวนี้6,500พร้อมใบเช็คเพศค่ะพี่
ค่ะ6,500พร้อมใบนะเชื่องด้วยนะ
ใช่ ตัวนี้พูดได้เมื่อวานจะได้ยินอยู่เรียกแม่แม่จ๋าแม่ครับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อ๋อ
อ่า
ค่ะแต่ถ้าเรามาถ่ายอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ยินใช่
เออใช่พี่
<laughs> นึกจะพูดเขาก็พูดขึ้นมาแต่เมื่อวานได้ยินแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อพูดได้นะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นไซส์ที่โตขึ้นมาใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่อันนี้หัดกินแล้ว
หัดกินแล้วเนาะ
บางตัวเนี่ยจะกินเป็น
ค่ะ
บางตัวก็จะพี่ต้องสอนน้อง
อ่า
แต่กลางวันจะยังป้อนอยู่นะป้อนแบบป้อนน้อยๆเพื่อให้เกิดการหิวแล้วก็กินเองได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วราคาล่ะคะเป็นไงกันบ้าง
ราคาก็เริ่มต้นที่1,300ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ1,300ถ้ากินเองเก่งๆเชื่องสนิทมือก็1,500
ค่ะแล้วถ้าสีนี้ล่ะ
เพราะ สีนี้เหรอสีนี้ราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ถ้ากินเองเก่งแล้วก็เชื่องเชื่องเมื่อไหร่เนี่ยราคามันก็จะอัพเพราะว่ากว่าไซส์ลูกป้กว่าจะมาไซส์นี้หมดอาหารไว้500-600พี่
ค่ะ <laughs> อันนี้รวมค่าอาหารแล้ว
รวมค่ะรวมค่าฝึกให้เชื่องด้วยค่ะ
ค่ะค่าฝึกให้เชื่องด้วยนะคะ
อันนี้คือนก โอ้นกสวยแล้วก็เชื่องด้วยนะครับตรงเนี้ยฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> บางตัวก็เหมือนเพิ่งจะมาจากลูกป้อนกันอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะเนี่ยยังขออยู่เลยเนี่ยดูดิดูขอกันใหญ่เลยค่ะ
จะมีตัวที่พาน้องกินเนี่ยสองตัวนั้นนะจะก็แบบกินปุ๊บน้องก็จะกินตาม
อันนี้เป็นพี่
ใช่ใช่ค่ะ
รุ่นข้างบนน่ะคือพี่
ใช่
ข้างล่างคือน้อง
ใช่
เห็นพี่กินก็จะกินตาม
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้น้องเนี่ย <laughs> สำหรับกรงนี้นะคะเนี่ยอายุกันประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ตั้งแต่มีตั้งแต่6 เดือนค่ะ 6-7 เดือนค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่ 6 เดือน7 เดือนขึ้นนะคะนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วราคาสำหรับกรงนี้ล่ะคะ
กรงนี้นะถ้าจะเริ่มต้นอยู่ที่600-700ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกสีเหลืองอะไรเงี้ยเริ่มต้นที่1,000
ค่ะ
ตัวเมีย1,200
ไม่มีสีขาวเนาะ
สีขาวไม่มีสีขาวคนเอาไปแล้วค่ะพี่
ถ้าสีขาวราคาประมาณเท่าไหร่อะคะ
ราคาจะแพงกว่าสีเหลือง
ค่ะ
100-200ค่ะพี่
ค่ะ
แต่เวลามีลูกมีอะไรเงี้ยสีเหลืองกับสีขาวจะมีราคามากกว่า
ค่ะแต่ว่าวันนี้สีขาวหมดนะ
หมดค่ะ
แต่ก็เดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่
ค่ะ ถัดมากรงนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่โตขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
ใช่อันนี้คือทำพันธุ์ได้เลย
อ๋อนี่คือทำพันธุ์ มีให้เลือกเยอะเลยอะไซส์ใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ราคาเหมือนกันไหมคะนี้
เหมือนกันค่ะคือถ้าซื้อที่ร้านไปถ้ามีลูกเนี่ยทางร้านก็รองรับรุ่นลูกเข้าร้านเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ รับด้วยนะคะนี้ค่ะรับนกทุกชนิดไหมคะ
รับด้วยค่ะ ทุกชนิดค่ะ
ค่ะก็ถ้ามีลูกก็เอามาส่งร้านทรายได้เหมือนกัน
ได้ได้ใช่ แต่รับตั้งแต่ขนหนามขนใบพายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ถัดมากรงนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะคะมีขอบตา
ขอบกับไม่ขอบปนรวมกันพี่
อ๋อรวมกันเลยนะ ราคาเป็นไงบ้างคะถ้าเลิฟเบิร์ด
ราคาตอนนี้ขยับขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
คู่ละ700ค่ะ
คู่ละ 700 ค่ะเลือกได้เลยนะขอบตาไม่ขอบตา
ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ราคาเดียวกัน
ใช่
น่าจะนกโตพร้อมทำไหมคะเนี่ย
ใช่นกโตแล้วค่ะทำพันธุ์ได้เลย
นกโตเนาะพร้อมทำนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีให้เลือกหลายสีเลยนะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นหงหยกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะราคาเป็นไงกันบ้างคะเนี่ยหงหยกตอนนี้
หงหยกหน้าร้านยังขายตัวละ100อยู่
ตัวละ100 นะค่ะก็มีให้เลือก2กรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เหลือน้อยใช่ไหมคะ
เหลือน้อยเหลือน้อยค่ะ
ค่ะเมื่อวานส่งออกบ้างแล้วใช่ไหม
ส่งไป170ตัว
โอ้
จ้ะ
ตลาดหงหยกก็ยังถือว่าลูกค้าต้องการเยอะอยู่เหมือนกันนะคะตอนนี้
ใช่ใช่เรื่อยๆเลยค่ะมีแนวโน้มว่าอาจจะขึ้น
ค่ะ อ๋อนี่100แล้วนะใช่ไหม
100ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แต่บางที่ก็จะมีช่วง120 150 ถ้าพร้อมทำพันธุ์นะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่สักพักมาแล้วเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ก็ถ้าโตพร้อมทำนี่ร้านทรายราคาประมาณเท่าไหร่
120
120
ใช่แต่อันเนี้ยที่เห็นนะคือเป็นนกรุ่น
ค่ะ อ่า
เอาไปเลี้ยงก็4 เดือนก็ได้ลูก แต่ถ้าเป็นนกโตจะขาย120คือเอาไปแล้วก็ไม่ต้องรอเลี้ยงลูกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
มีลูกมีอะไรแต่ก็รองรับเข้าร้านเหมือนกัน
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยหงส์หยกก็ขาดกันเหมือนกันเนาะเพราะมีออเดอร์เยอะ
ตอน นี้ก็เริ่มขาดละ
เอาตอนนี้เริ่มขาดอีกรอบแล้วเหมือนกันค่ะ
ใช่เริ่มขาด
เหลืองหมดเลยครับ
ค่ะ <laughs> เหลืองเยอะนะกรงนี้เหลืองเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นกระจอกชวา
ใช่ค่ะ
สีขาวล้วนเลยไหมคะเนี่ยหรือว่ามีปนอ๋อ
รัวมีเทา
มีเทาด้วย
ใช่
ค่ะ แต่มีเยอะมากเลยอ่ะมีหลายกรงเลย
ใช่ใช่ค่ะ
มีประมาณกี่ตัวเนี่ยเป็นร้อยเลยเนาะ
150ตัวค่ะ
150ตัวนะแต่ว่าจะเน้นเป็นสีขาวเลยเนาะล็อตนี้
ใช่ใช่
ราคาประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้ขายคู่ละ350ค่ะ
ค่ะคู่ละ350นะเนี่ย
ใช่
ตื่นเรานิดนึงแต่เยอะจริงๆค่ะวันนี้สีขาวกับสีเทาเนาะโอวัลตินไม่มี
ไม่มีค่ะ
ดำไม่มี
ไม่มีค่ะ
ค่ะ โอ้ยสำหรับน้องตัวนี้แล้วค่ะเนี่ยโชว์
เชื่องสนิทเลยไม่ขายค่ะ
<laughs>
<laughs> ขายค่ะ
โชว์ไม่ขาย
เชื่องสนิท
<laughs> ค่ะโอ้ยเธอว่าไงคะเนี่ยมาตั้งนานแล้วเธอก็ยังยืนหลับอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เชื่องนะ
อ้วนมาก อ้วนกลมบล็อกเลย
ค่ะราคายังไงคะ
ตัวนี้1,500ค่ะ ค่ะ
1,500ค่ะอ้วนเนาะ
สำหรับลูกค้าที่แบบว่าไม่มีเวลาป้อน
รับไซส์นี้ไปเลย
ใส่นี้ไปเลยเชื่อง
เชื่อง ค่ะ1,500นะดูหน้าเขาสิเนี่ยลองถ่ายต่ำๆดูหน้าเขาใกล้ๆสิคะเนี่ยโอ้ยดูดิ เห็นตัวเองไหม เห็นตัวเองไหม
น่ารัก
มีเยอะไหมครับหลายตัวไหมมีหลายตัวไหมครับ
มีตัวเดียว
มีตัวเดียวเนี่ย
มีตัวเดียว ต้องรีบมาเอาไปนะ1,500เอง
เห็นยืนอยู่ตัวเดียวเนี่ยยืนตั้งนานแล้วใช่ไหมเราอะฮะแกล้งเลย ถัดมาก็จะเป็นลิงเน็ตนะคะ สีขาวเยอะเลยอะวันนี้
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้มีแต่สีขาว
สีขาวค่ะเป็นไงบ้างคะสีอื่นๆมีมาไหม
ไม่มีเพราะว่าหมดชุดเนี้ยมันก็หมดฤดูแล้วไงพี่ไปอีกทีปีหน้าเลยอันนี้ชุดสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะโหแต่ยังได้สีขาวมาเยอะเลยนะ
ค่ะ ขาวสวยเลยขาวสะอาด
ค่ะราคาประมาณเท่าไหร่กันบ้างคะตอนนี้
ตัวที่ยืนบนคอนะคะเป็นเพศเมีย
ค่ะ
พร้อมใบเช็คเพศ
อ๋อเช็คเพศแล้ว
ใช่ตัวละ5,200
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นข้างล่างยังไม่ทราบเพศเนี่ยจะขาย4,900
ค่ะ
จ้ะ
ก็ไซส์ไล่ๆกันเนาะแต่
ไล่ๆกัน
นี้น่าจะเล็กสุดเลยมั้งเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มีทั้งเช็คเพศแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เช็คเพศ
ใช่ค่ะ
ค่ะ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วด้วยเนาะของปี
ใช่ใช่
ค่ะ ถัดมาในนี้ก็จะมีอะไรคะเนี่ย sun มี green cheek นะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กินชีครับเป็นยังไง
Green cheek ราคาเท่า
โอ้นอนเลย
Green cheek ตอนพายตอนนี้
ไหร่คะเนี่ยโอ้ยนอน
green cheek pineapple ขายอยู่ 1,700
ค่ะโอ้ยนอนโชว์
ราคาค่อนข้างขึ้นนิดนึงค่ะไม่นิดขึ้นมาก
ขึ้นนะ
เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีของแล้วไงพี่
ค่ะ ดูดิเมื่อกี้นอนโชว์เลยนะเนี่ยน้องตัวเนี้ยยังเชื่องนะคะ เชื่องเนาะ
เชื่องเชื่องค่ะ
ค่ะ แล้ว sun ล่ะคะ
Sun ตอนนี้ 2,900 ค่ะ
2,900 ค่ะนี่
ค่ะ
sun หมดเลยไหมเนี่ยหรือมี green cheek ด้วยเนาะ
Sun เดี๋ยว นะ Sun 2ตัวพี่เพราะตอนนี้ของไม่มีเลย
อ๋อ sun กับ green cheek เล็กค่ะนี้
ใช่ใช่
ค่ะ sun ราคาเท่าไหร่นะคะ
2,900ค่ะ
ค่ะแล้วถ้า green cheek เล็กนี่ล่ะคะ
Green cheek นะใส่เริ่มต้นที่ pineapple
ค่ะ
pineapple 1,700
ค่ะ
ค่ะแล้วตระกูล blue เนี่ยก็เริ่มที่ 2,200
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทั้ง sun ทั้ง green cheek ก็มีการปรับราคาขึ้นนะ
ใช่ค่ะตอนช่วงนี้ขึ้นหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่างประเทศเหรอครับที่ส่งออกได้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วบ้านเราไข่เขาช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีลูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
ไปตั้งแต่ไข่อ่ะพี่
ค่ะ โอ้ยดูดิเขาเข้าหาโอ้ยว่าไงคะลูก
1,500 ไหม 1,500ไหมพี่
1,500ไหม
<laughs>
1,500ไหม
1,500ไหมคะ
เอาไปตีกับหงส์หยกที่บ้านไหม
ว่าไงลูกฮะโอ้ยดูดิดูดิดูความน่ารัก <laughs> ต้องค่อยๆจับก่อนลูกเนี่ยเห็นไหมน้องเชื่องนะ
น่ารักเห็นไหมอ้อนเอียงคอแล้ว
เห็นไหมน่ารักไหม
เอียงคอแล้ว
น่ะน่ะน่ะเห็นไหม เอาไหม1,500 <laughs> ขายให้เลยน้องยิ้มละ
น่ารักเห็นไหมเอียงคอแล้วเพลินแล้ว
เห็นไหม น่ะน่ะจะเล่นละ <laughs> กระบะนี้ก็จะเป็น cockatiel นะคะเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยถ้าเป็นไซส์นี้
เริ่มที่25วันค่ะ
เนาะยังเล็กอยู่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ราคาล่ะคะเป็นไงกันบ้างค่ากระบะนี้
ราคานะตอนนี้ราคาเนี่ยสีเหลืองในตัวละพันเหลืองขาวค่ะตัวละพันถ้านอกนั้นก็ตัวละ900
ค่ะ ค่ะก็มีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ช่วงนี้ลูกนกราคาขึ้นนิดนึงค่ะพี่
ค่ะ แต่ก็ยังพอมีกันมานะคะยังเรื่อยๆนะคะ
เราต้องขยับราคาซื้อเข้า
อ่า
เราถึงมีมาค่ะพี่
ค่ะ
จ้ะ
ร้านทรายก็นอกจากจะมีนกนะคะมีอาหารด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีทั้งอาหารลูกป้อนนกโตนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ดูในเพจได้เหมือนกัน
ดูได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์อาหารตรงนี้เราสามารถส่งต่างจังหวัดได้ไหมคะ
ส่งค่ะ
ส่งได้นะคะ
ค่าส่งที่ร้านทรายจะคิดตามความเป็นจริงแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย
ค่ะ อ๋อมีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
มีค่ะ ร้านจะส่งกับไปรษณีย์นะคะ
ค่ะ
ไปรษณีย์ไม่เคยพลาดปลายทางพี่
ค่ะอ๋อ
จ้ะ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งยังไงก็ลองติดต่อสอบถามกับทางร้านดูก่อนได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของกรงด้วย กรงก็จะมีพกพาแล้วก็มีกรงใหญ่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กรงตรงนี้ก็ส่งต่างจังหวัดได้
ส่งเหมือนกันค่ะ
แต่นกไม่ได้ส่งนะ
ไม่ส่งค่ะ
นกไม่ได้ส่งต้องมาดูที่ร้านนะคะแต่ว่าอาหารอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่นกรงตรงนี้เราสามารถที่จะส่งต่างจังหวัดได้
ใช่ค่ะ
โซนนี้ก็จะเป็นกรงใหญ่เหมือนกันนะคะมีหลายไซส์ใช่ไหมคะกรงค่ะกรงนี่ก็จะมีการอัปเดตทางเพจด้วย
มา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีค่ะ
เพจก็คือใช้ว่าทราย
ใช้ทรายสนามหลวง2เลยค่ะ
สนามหลวง2ท่านใดที่สนใจกรงนะคะก็สามารถไปดูได้ที่เพจร้านทรายสนามหลวง2นะคะ
ค่ะ
กรงตรงนี้เราก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้
เป็นกรงพับเหรอครับ
ใช่ค่ะพวกนี้จะพับได้ค่ะพี่
ค่ะไปประกอบเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราแบบประกอบไปเนี่ยชำรุดหมด
ค่ะ
อ่ะ
โซนนี้ก็จะเป็นพวกวิตามินใช่ไหมคะเนี่ยอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับแพ็คออนไลน์ค่ะพี่
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็มีส่งออนไลน์ด้วยนะคะสามารถดูได้ทางออนไลน์นะคะอันนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ พวกวิตามินแคลเซียมอะไรเงี้ยแบ่งหมดค่ะ
ค่ะเอาแบ่งก็มีนะคะข้างล่าง
แบ่งมีหมดเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้เราก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ที่เมื่อกี้บอกมีเก็บปลายทางคือยังไง
มีเก็บปลายทางก็คือบางทีลูกค้าไม่สะดวกโอน
ค่ะ
เราก็จะเก็บปลายทางได้อ่า
อ๋อมีเก็บปลายทางได้กรงด้วยไหมคะ
ใช่เก็บเงินปลายทางค่ะ
กรงด้วยไหมอ๋อมีเก็บปลายทางกรงพวกอาหาร
ใช่ค่ะตอนนี้มีใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ รายละเอียดตรงนี้ก็สามารถติดตามได้ทางเพจนะคะหรือว่าโทรมาที่ร้านทรายสนามหลวง2 ก่อนได้นะคะนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ จ้ะ
มีครบเลยเนาะมีนกมีกรงมีอาหารมีอาหารเสริมอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่น
มีครบทุกอย่าง ค่ะ มีหมดค่ะ
ครบหมดเลยค่ะสำหรับนกนะคะ
ครบค่ะ พวกแบ่งขายนี่ก็จะมีวันหมดอายุ
ระบุไว้ใช่ไหมคะ
อ่า ระบุไว้วิธีใช้ใส่จะระบุไว้ให้ลูกค้าเลยเพราะลูกค้าบางคนน่ะเลี้ยงแค่ตัวสองตัวไงพี่
ค่ะ ค่ะ ก็เลยต้องแบ่ง
แบ่งค่ะ
ไม่ได้เอาเยอะ
แล้ว ใช่แต่ถ้าลูกค้ากรณีแพ็กเกจจะก็มีแพ็กเกจให้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
มีให้เลือกนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย